สวัสดีค่ะ สวัสดีทุกท่านที่เป็นแฟนๆในช่องของ Smile Payakorn และสวัสดีท่านใหม่ๆที่เพิ่งจะเข้ามารับชมรับฟังกันด้วยนะคะ คลิปวิดีโอนี้ค่ะเป็นคลิปที่สมัยจะมาพูดถึงดาวพระอาทิตย์ค่ะที่จะทำการโคจรโยกย้ายในวันที่ สิบห้า มีนาคมไปจนถึงวันที่ สิบสี่ เมษายนเป็นระยะเวลาหนึ่งเดือนเต็มโดยประมาณนะคะซึ่งดาวพระอาทิตย์ที่ทำการโคจรยกย้ายในครั้งนี้ก็ได้ยกเข้าสู่ราศีมีนค่ะได้มาเจอกันกับดาวพระพุธได้มาเจอกันกับดาวพระพฤหัสบดีที่ทั้งสองดาวนี้โคจรตั้งรับอยู่ก่อนหน้าแล้วนะคะไม่พอเท่านั้นค่ะดาวพระอาทิตย์ที่มาในครั้งนี้ยังได้ตำแหน่งที่ดีด้วยนะเรามาเช็คกันเลยค่ะว่าจะส่งผลต่อแต่ละลัคนาราศีอย่างไรค่ะ และคิวนี้นะคะก็เป็นคิวของผู้ที่เกิดในลัคนาราศีมีนค่ะชาวมีนท่านใดที่เช็คแล้วหรือว่าทราบแล้วว่าตัวเองนั้นเกิดอยู่ในลัคนาราศีมีนก็สามารถฟังคลิปนี้ได้เลยนะคะแต่ถ้าท่านใดยังไม่ทราบหรือยังไม่ทำการเช็คลัคนาเกิดของตัวเองก็สามารถดูจากวันและเดือนที่เกิดก่อนได้ค่ะผู้ที่เกิดในราศีมีนนั่นก็คือผู้ที่เกิดระหว่างวันที่ สิบหก มีนาคมจนถึงวันที่ สิบห้า เมษายนโดยประมาณค่ะเพื่อไม่ให้เป็นการเสียเวลาเรามาเช็คกันเลยสำหรับชาวลัคนาราศีมีนว่าในช่วงที่ดาวพระอาทิตย์ทำการโคจรยกย้ายราศีในครั้งนี้จะส่งผลส่งอิทธิพลต่อคุณอย่างไรบ้างค่ะ ชาวลัคนาราศีมีนคะดาวพระอาทิตย์นั้นถือว่าเป็นดาวเจ้าเรือนอริของคุณค่ะในวันที่ สิบห้า มีนาคมไปจนถึงวันที่ สิบสี่ เมษายน ปี สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ซึ่งถือว่าเป็นระยะเวลาหนึ่งเดือนเต็มตรงนี้นะคะดาวพระอาทิตย์ดาวเจ้าเรือนอรินะได้ออกจากราศีกุมและยกเข้าสู่ราศีมีนค่ะโคจรเข้ามาทับเนื้อทับตัวของคุณค่ะและการมาของดาวพระอาทิตย์ในครั้งนี้ได้มาเจอกันกับดาวพระพุธและมาเจอกันกับดาวพระพฤหัสบดีด้วยซึ่งสมัยมองว่าเป็นจังหวะที่ดีต่อเจ้าชะตาอย่างมากเลยทีเดียวคุณจะหาโอกาสดีๆแบบนี้ค่อนข้างยากนะคะดาวพระอาทิตย์นั้นเป็นอุจจาวิลาสนะที่มาอยู่ทับตัวคุณครั้งนี้ได้ตำแหน่งที่ดีมากคืออุจจาวิลาสซึ่งอุจจาวิลาสก็หมายถึงความมั่งคั่งมั่งมีมีมากมีล้นชัยชนะความหมายของอุจจาวิลาสนั้นเป็นรองเอ่อของคำว่ามหาอุดนิดเดียวเท่านั้นเองนะคะแล้วการที่ดาวพระอาทิตย์เป็นอุจจาวิลาสทับเนื้อทับตัวคุณ มาเจอกันกับดาวพระพฤหัสบดีที่เป็นเกษตราธิบดีและทับตัวคุณเช่นเดียวกันค่ะ สมัยมองว่าจังหวะนี้ค่อนข้างที่จะหาได้ยาก เพราะฉะนั้นมีโอกาสที่ดีต่อเจ้าชะตาประการแรกเลยจะเป็นเรื่องของความช่วยเหลือค่ะ ไม่ว่าคุณจะติดขัดหรือไม่ว่าคุณจะไม่ได้ติดขัดจะดีอยู่แล้วก็ตาม หรือจะมีปัญหามีความติดขัดก็ตาม จะมีคนอยู่รอบๆคุณเสมอ มีคนอยู่รอบข้างคุณเสมอ จะไม่หัวเดียวกระเทียมลีบค่ะ ถ้าคุณติดขัดก็จะมีคนยื่นมือเข้ามาช่วยเหลือมาคอยช่วยแก้ไขมาให้คำแนะนำมาให้คำปรึกษา ถ้าคุณไม่ได้ติดขัดนะชะตาดีอยู่แล้วราบรื่นดีอยู่แล้วในระยะนี้ก็จะมีคนรอบข้างให้การสนับสนุนส่งเสริมสรรเสริญยกย่องยินยอเนี่ยค่ะจะเป็นลักษณะนี้นะคะคือคุณจะอยู่ท่ามกลางคนนะมันไม่เชิงว่าต้องอยู่ตรงกลางแล้วคนมาล้อมรอบนะแต่มันหมายความว่าเวลาคุณจะหยิบจะจับจะทำอะไรมันก็จะมีคนอยู่ข้างๆเสมอจะไม่ได้โดดเดี่ยวนั่นเองนะคะชาวลัคนาราศีมีนคะจะเป็นช่วงที่คุณมีความโชคดีเกิดขึ้นจากปัญหาค่ะเพราะดาวพระอาทิตย์เป็นดาวเจ้าเรือนอริอริหมายถึงอุปสรรคอริหมายถึงปัญหาอริหมายถึงคู่แข่งศัตรูเมื่อโคจรมาทับเนื้อทับตัวคุณแบบนี้มันก็หลีกเลี่ยงไม่ได้ค่ะที่ชาวลัคนาราศีมีนอาจจะมีความเครียดความหนักอกหนักใจความทุกข์ร้อนใจเกิดขึ้นเกี่ยวกับเรื่องของการงานเกี่ยวกับเรื่องของผู้ญาติผู้หลักผู้ใหญ่เกี่ยวกับเรื่องของการเงินแต่คุณจะเอาอยู่ในช่วงนี้คุณจะบริหารจัดการความเครียดของตัวคุณได้ดีนะชาวลัคนาราศีมีนค่อนข้างที่จะเก่งมากๆเลยทีเดียวค่ะเรื่องของความกดดันเรื่องของคดีความที่คุณเคยพบเคยเจอมาอยู่ก่อนหน้านี้ตรงนี้ค่ะจะเป็นแรงผลักดันชิ้นเอกเลยที่จะทำให้คุณได้ก้าวไปหรือพัฒนาไปข้างหน้านั่นเองนะคะและดาวพระอาทิตย์ค่ะที่มาเป็นอุจจาวิลาสทับเนื้อทับตัวของคุณในครั้งนี้ก็มาเจอกันกับดาวพระพฤหัสนะคะที่เป็นเกษตราธิบดีอยู่ซึ่งดาวพระอาทิตย์และดาวพระพฤหัสนั้นถือว่าเป็นคู่มิตรใหญ่อาทิตย์เป็นมิตรกับครูนะคะส่งผลทำให้ชาวลัคนาราศีมีนได้องค์ความรู้ และมีผู้หลักผู้ใหญ่เมตตาเอ็นดูคอยป้อนงานให้นะคะซึ่งปัญหาที่ตามมาสำหรับชาวลัคนาราศีมีนเลยก็คือเมื่อคุณได้รับความเมตตาได้รับความเอ็นดูจากผู้หลักผู้ใหญ่หรือจากหัวหน้างานหรือจากลูกค้าก็ตามแต่ค่ะคนที่จะอิจฉาก็เพิ่มขึ้นมาเช่นเดียวกันคนที่ไม่หวังดีกับตัวคุณหมั่นไส้คุณอิจฉาริษยาคุณก็จะมีเกณฑ์ได้เจอเช่นกันนะคะในระยะนี้นะก็ต้องป้องกันไว้ด้วยนะสำหรับชาวลัคนาราศีมีนแต่ก็ไม่ได้หมายความว่าจะต้องให้คุณไปสู้รบฝ่าฟันอะไรกับศัตรูหรือว่าคนที่ไม่หวังดีเหล่านั้นเราก็ต้องทำใจวางเฉยค่ะได้ยินอะไรมาถ้ารู้ว่าไม่เป็นความจริงก็วางเฉยค่ะรู้จักปล่อยวางให้มากนะสำหรับชาวลัคนาราศีมีนนะคะพอวันที่ สิบเก้า เมษายน ปี สองพันห้ ห้าร้อยหกสิบหก ดาวพระพฤหัสบดีซึ่งเป็นดาวเจ้าเรือนกดุมภะและดาวเจ้าเรือนลาภะของคุณก็ได้โคจรเข้าสู่ราศีเมษได้ตำแหน่งเป็นราชาโชคก็ทำให้การเงินการทองมีความคล่องตัวดีขึ้นกว่าเดิมอีกนะคะตรงนี้มันเป็นเหมือนจุดเริ่มต้นแล้วนะที่ดาวพระอาทิตย์โคจรมาเจอกันกับดาวพระพุธและเจอกันกับดาวพระพฤหัสนะคะส่งผลทำให้การงานเนี่ยมันก่อร่างสร้างตัวมันมีเกณฑ์เครียดบ้างมันมีเกณฑ์เกิดการเปลี่ยนแปลงบ้างแต่มันจะส่งผลดีต่อคุณในเรื่องของรายรับรายได้เงินทองผลประโยชน์อย่างแน่นอนค่ะเพราะว่าเมื่อเราพิจารณานะเดือนหน้าดาวพระพฤหัสก็จะเป็นราชาโชคดีต่อเนื่องยาวๆไปเลยนะคะทำให้เจ้าลัคนาเนี่ยได้รับโอกาสดีๆทางการเงินอย่างแน่นอนค่ะสิ่งที่คุณจะต้องระมัดระวังเพิ่มอีกประการหนึ่งคือเรื่องของไฟนะเพราะดาวพระอาทิตย์เป็นดาวธาตุไฟและดาวพระอาทิตย์เองก็เป็นดาวเจ้าเรือนอริมันเป็นเรือนของความชุกโชนมันเป็นเรือนของไฟที่ปลุกขึ้นมานะคะตรงนี้มันจะทำให้เกิดความร้อนในเรื่องของอารมณ์รวมถึงความร้อนในเรื่องของใจคืออารมณ์ร้อนและใจร้อนนั่นเองแต่ถ้าพูดถึงฟืนไฟเราเองก็ต้องระมัดระวังนะคะใครเปิดเตาแก๊สใครเสียบเตารีดอย่าลืมถอดปลั๊กออกนะดูให้ดีนะคะฟืนไฟในบ้านตรงไหนที่สายไฟเก่าหรือสายไฟชำรุดแล้วก็ให้เปลี่ยนให้ดูแลให้ maintenance ซะจะได้เกิดความปลอดภัยกับคนในครอบครัวนะคะรวมไปถึงการเดินทางไปไหนมาไหนที่เจอควันเจอไฟเยอะๆอันนี้ก็ต้องหลีกเลี่ยงด้วยนะคะคร่าวๆเท่านี้สำหรับชาวลัคนาราศีมีนสมัยก็ต้องขออวยพรอวยชัยให้ชาวมีนทุกคนทุกท่านประสบพบเจอแต่สิ่งดีๆค่ะไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีค่ะ